หากใครต้องการซื้อขาย ID FIFA 4 ต้องที่นี่เลย เพจรับซื้อขาย ID FIFA 4 by Oat บริการรับซื้อและขาย ID FIFA 4 มีทั้ง M ล้วนทีมพร้อมเล่นของใหม่อัปเดตตลอด ปลอดภัยไม่โกงแน่นอน 100% แถมยังมีบริการรับดึงนักเตะขายยากและบริการโอน M อีกด้วย และที่สำคัญตอนนี้ทางเพจมีเว็บไซต์สำหรับซื้อ ID แล้ว ชื่อเว็บไซต์ Oat Shop ใครที่สนใจสามารถกดเข้าไปที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยครับผม โอเคครับผม มาอยู่กันในกิจกรรมใหม่นะครับ Gem Collection มาเรามาลุ้นกิจนี้มันจะเป็นเก็บอัญมณีลุ้นการ์ด 23 TS บวก8กันเนาะ นะครับก็ได้ตรงนี้ด้วยครบเก็บครบไปได้ 98 6ถึง8ด้วยใบนี้ มาเดี๋ยวเราเปิดกันเลยนะครับ พี่แบงค์ส่งมา 10,000 บาทจัดไป คนส่งมาเปิดในรอบหลายสิบปี อันนี้ก็เวอร์ไปนิดนึงโทษที มา จัดไป แลกไปแล้ว นะครับการ์ดทีเด็ด99แม่งซึ่งไม่มีอะไรทีเด็ดเลย โอเค สูตรเราเหมือนเดิมเนาะกด200อ่ะรู้สึกว่าแต่อยากจะลองกด100สักทีว่ะรู้สึกว่า100มันก็ออกเหมือนกันนะเว้ยเอาจริง100ก่อนรอบแรกเผื่อแม่งได้บวกแปะได้ครบเลยก็ดีไปครับ น่ะ เฮ้ย100ก็ครบเหมือนกันนะน่ะ เอาจริง นี่ทำไมไอดีกูไม่100วะ เนี่ยใบแรกมาแล้ว น่ะ100ก็ครบนะเว้ย เนี่ยอัญมณีมันต้องกดแถบ100เว้ยจริง จะบอกนะอีก100ครบอะครบเหมือนกันนี่รวยเลยนะ โอ้ไม่มาแล้ว มาแค่4แรกๆก็งี้เออใช่มาแค่4 <laughs> ขาดอีก2อีกสัก100มันเหลืออะไรนะฟ้ากับเขียว ไปกดแท็บ20หาไหม ไม่ดีวะ100ให้มันจบไปเลยแล้วกัน ฟ้าเขียวโอ้เนี่ยครบเลยเนี่ยรอบเนี้ยครบ เออเนี่ยว่าแถบ100ก็ไม่ขี้เหร่นะเว้ย2ใบละ100แล้วกันว่า100แม่งมาว่ะ ไม่มาละ มันเหมือนจะมาแต่ก็ไม่มาเท่า200ว่ะความรู้สึกแต่ก็ได้อยู่นะ มันกด100ข้อดีคือมันน้อยไงมันไม่ต้องเยอะมาก เหลืออีก2อันเหมือนเดิมเลยสีฟ้ากับสีนี่100เลยแล้วกัน ไป เชี่ยฟ้าไม่ออกจริงไอ้สัตว์ มาทุกสีเลยยกเว้นฟ้าไอ้เหี้ย ร้อยไม่มางอมนะใช่ดิเนี่ย มาทุกสียกเว้นฟ้าเนี่ยเฮ้ย อะไรวะ <laughs> สีฟ้าไปไหน เพื่อน ไอ้เหี้ยจะหมดแล้วนะ200สุดท้ายแล้วเนี่ย นี่เพิ่งได้ไปกี่ใบเองวะ2ใบปะฟ้าไปไหนอะ ถ้าร้อยนี่ฟ้าจะมาอีกป่าวเนี่ยไอ้เหี้ย ชิบหายแล้ว ร้อยอีกแล้วเหรอ ร้อยสองครั้งแล้วล่ะ เจริญแล้วไอ้ดีแล้ว ฟ้าไปไหนวะ ตัวทีลืมเอาใส่ ฟ้า โอ้โหกว่าจะมาได้ เอากูแทบตาย3ใบปะหรือ4ปะไม่รู้อะ มาละร้อยสุดท้ายเอามาครบเลยนะ จบไป ครบเลยสวย4ใบ โอเค ถือว่า rate ปกติ ถึงจะยื้อกันมาเยอะแต่ก็ rate ปกติอยู่4ใบครบพอดี ตามนั้น นะครับ rate ปกติโอเคเดี๋ยวไปดูในเกมกันไป โอเคครับรับการ์ดกันมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเราไปเปิดการ์ดตังค์ว่าได้เท่าไหร่นะไป ตังขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆโอ้กิจนี้รวย รวยแน่นอน 200,000ไอ้เหี้ยกิจนี้200,000ว่ะโคตรเยอะ มานี้ มาครับขอสักแสนล้าน เกียร์บวก5มาหน่อยใบนี้กดไป ขอร้อง EM ผู้ไฟอยู่แล้วล่ะแต่ขอตัวอิตาลีโอ้โห GK ล็อกใช่ไหมนั่นไงตัวนี้กูว่าแล้ว โกเวเดลประตูอาตาลันต้าปะตัวนี้ มา98 3-8 2ใบ เมื่อกี้ rate ต่ำคราวนี้ rate สูงเลยบวก8กดไปใบแรก ขอร้อง BTB ผู้ไฟมา อิตาลี ที่ขวาใครวะ เบนาเดสกี้ ว่าแล้ว มันตัวไม่ค่อยเท่าไหร่มันก็ <laughs> เบนาเดสกี้ rate 8ก็จริงแท้แม่งตัวไม่ค่อยดีเท่าไหร่วะ ไปต่อเลย มันมาแล้วแต่กูเสียวอันนี้แม่งไม่ได้บวก8ว่ะเพราะมันบวก8ไปแล้วเฮ้ยมันค้างนานเลย SPL ว่าแล้ว O 6 98 5-8 เคลียร์ rate มาแล้วเมื่อกี้คราวนี้รวยแน่นอน LN บ้างได้ปะ WC กับ LN อะบัตลิดแม่งเป็นปีที่ออกโคตรยากเลย ไป LN เฮ้ย เมื่อกี้เคลียร์ rate แล้วด้วยว่ะ มาต่อที่ 98 6-8 ละ 4 ปีดีๆทั้งนั้น 3 ปีนี่ดีนะแต่ SPL ไม่ค่อยดีเท่าไหร่กูดูทรงแม่ง SPL มา LN ได้ปะ LN นอนหนู กดไปเมื่อกี้ rate ต่ำคราวนี้ rate สูง บวก8ได้แน่ WC 22มาที่ใบนี้6-8มันต้องมีตัวดีๆมาบ้างแหละสักตัวจริงไป WC ผู้ไฟหน่อยเออ เฮ้ยโปแลนด์โอ้โหกลางรับไปที่คาโชเวียต มาแล้วบวก8แม่งโปแลนด์ถ้าเอทีแม่งก็เลวานแต่บวกอะไรแค่นั้นแหละ ต่อไปใบที่2กดไป มาต่อ WC ต่อ ผู้ไฟต่อเนื่อง PDM ใครวะตัวนั้นแน่เลย กูยาเต้เฮ้ยแม่งมันตัวแบบตัวตาม pattern เลยนะ มันเห็นที่คนอื่นบ่อยมากไอ้ตัวเนี้ยกูยาเต้ มันก็แปะต่อเนื่องนะแต่แบบมัน ล็อกตาม pattern เลยอะ มาใบต่อไป ถือว่ายังได้อยู่กดต่อ LN ได้มั้งได้ไหมอะ WC มาอีกแล้ว ว่าแล้วคราวนี้ไม่มีผู้ ตัวเลน มือซ้ายกด มามือซ้ายกด ไปสุดท้ายแล้ว กดไป LN หน่อย WC มาอย่างเงี้ยผู้ไฟไหม โอ้โหอีโตะ กูจะรอดไหมเนี่ย แม่งตัวละแสนไม่มาเลย มา99318 LN นะ TS ก็ได้ให้ได้ลุ้น ใบนี้ ขอหน่อย ไปครับ โอเค SAPL อีกแล้วอุ้ยพุ่งไฟอยู่ บราซิล LM หมอใครวะ เฮ้ยมาตินาลี300,000นี่มาเร็ว มาเร็วจะขายออกผมว่าตัวเนี้ยแต่มาเร็ว300,000มาเร็ว มาแล้วได้อยู่ปะได้อยู่ มาแล้วโอเค โอ้กูรอดได้ไงวะไปนอกได้ปะตัวนี้มันขายได้ปะ โอ้ได้อยู่300,000มาติเนลลี่ มา99 5 ถึง 8 rate ต่ำมันมาแล้วคราวนี้บวก8ขอ23 TS ได้ไหมหรือ LN น่ะ คือแพงๆก็ได้ 3-4 แสน มาหน่อย3 2 1กดไป300,000มันมาแล้วจะขอหน่อย TS ได้ปะข้างใน OFA โอ้โหเฮ้ยผู้ไฟไม่มีเลย
Emotional damage.
โอ้ย300,000มันมาแล้วแต่แบบ อีกสักตัวเลยว่า ไหนก็มาแล้ว สุดท้ายแล้วขอ TS LN ไป แม่งมันเลทมันตัวต่ำสุดคือ FA ไง FPL อีกแล้วขอผู้ไฟได้ไหมเออ อุรุกวัยอุรุกวัย ST ใครวะ SPL อ่ะ เฮ้ยปืนหมวกห้าไอ้เหี้ย โอ้ หนุนเยสไอ้สัส เนี่ยไปแม่พอตัวดีมามึงก็ให้เลทบวก5โอเคนะครับเดี๋ยวเราไปสรุปราคากันว่าได้หมดเท่าไหร่นะไปดูกันไป โอเคครับผมก็คิดราคานักเตะกันมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเปิดได้ไปประมาณนี้เลยเนาะ มาติเนลลี่นะครับ300,000ขายได้ด้วยน่าจะนอกได้หน่อยนะนิดหน่อย นูเนสเนี่ยอุตส่าห์มาแล้วแต่แม่งแค่บวก5ไงเสียดายถ้าบวก8นี่คือล้านล้านเลยรวยเลยนะบวก8คือล้านล้านเลยนะโอ้โหรวยเลยนูเนส คูยาเต้อะไรพวกนี้เนาะ ก็นักเตะทั้งหมดนะครับเปิดได้มาทั้งหมดนะครับ500,000 ล้าน นะครับ แล้วก็ตังหักลบจากที่มีอยู่ได้อีกประมาณ200,000 ล้านทั้งตังทั้งเตะรวมกันนะครับ 10,000 บาทได้700,000 ล้านครับผม โอเค นะ ประมาณนี้ ก็ใช้ได้อยู่700,000คือถ้าไม่ได้มาติเนลลี่ก็ไม่รวยไงแค่นั้น โอเคถือว่าได้อยู่ นะครับ เนาะประมาณนี้แล้วกันสำหรับคลิปนี้ใครที่ยังไม่ได้กดไลค์กดติดตามฝากกดกันด้วยนะครับเจอกันคลิปต่อไปครับผม บ๊ายบายครับ
Upside down.